สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจมี่ Dump Truck and Excavator ครับ หลังจากที่เอาเจ้าแคทเก็บงานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบครับ เรียบเนียน ตอนนี้เรากำลังเก็บงานจะย้ายรถครับ พอดีเมื่อกี้เอาไปรื้อโพนครับไม่ได้ถ่ายไว้ แต่อันนี้เสร็จเสร็จก่อนหน้านั้นเร็วอยู่นะครับ ทีนี้ก็เก็บงานก็จะออกแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ มาดูการเก็บงานของเจ้าแคทครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่ หอนเนาะ
แต่ไปเครื่องเย็นเชียวหาสิออกมาแล้วนี่นะ ถอดฟ้ามันน้ำมันเครื่องมาล้างออก
ไหน
เห็นบ่มันสิบ่มาเห็นบ่ล่ะ
อืม
แบบที่เราไปถ่ายเครื่องครั้งแรกเป๊ะเลยนะ
ใช่ อุ้ยหอนแห้งเว้ย
เอาลงไปข้างล่าง
เติมไว้หรอวะ